ก่อนเห็นอย่างนี้มา
มันก็โทรอะไรได้
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มาเบิ่งสาวนอมยำพี่น้อง ตอนนี้เฮ็ดน้ำยำแล้วพี่น้อง ลูกค้าก็มาเรื่อยๆ พี่น้อง แต่ว่าบ่มาดุ ใส่น้ำบักนาวเด้อพี่น้อง ใส่บักนาวแล้วพี่น้อง ตอนนี้สาวนอมสิผัด ชูรสเด้อ
กูมาเบิ่งดีกว่า โอ้ ถ่าลูกน้อง เบิ่งแน่ อยากเบิ่งนี่ เออ จะฟังแท้ เบิ่งแน่มันอยู่ฮะ เออ หัวแล้ว โอ้
หากะสิถ่ายพี่น้อง มีผู้จับกล้องให้ น้องเมย์จับกล้องให้เด้อ เอากุ้งสุกเด้อจ้าพี่น้อง ใส่กุ้งสุกจ้า จับปลาหมึกก่อนจ้า ใส่หมูยอนำเด้อจ้า จิ้มให้แล้ว จิ้มให้แล้ว ใส่หมูยอ ใส่สาลี ไปปอกมาสาลีมาอีกอันหนึ่งละ ใส่หอม ชีลาว น้องเมย์จับเด้อพี่น้อง กล้องก็จะสั่นๆ บ่ได้คลิปสองมื้อสามมื้อแล้วพี่น้อง ใส่สาลีอีกพี่น้อง
ลูกน้องละค่ะ อันนี้ไม่เห็นน้องแล้วค่ะ
ใส่ไว้ถัง คนพี่น้อง มนุษย์
บ่าวแพนมนุษย์ อันนั้นลูก
ไปเลย คนเลยจ้ะพี่น้อง เบิ่งเด้อ สีสันน่าทานเนาะ ยำกุ้งสุกกับปลาหมึกเด้อจ้า หมึกจ้า เป็นอันเสร็จเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นร้านสาวนอมเด้อจ้าพี่น้อง อันนี้ก็ถุงยางใส่ยำ อันนี้ก็ลูกค้ามาซื้อ <laughs> คนงาม อันนี้ก็น้ำปลาร้า อันนี้ก็น้ำเชื่อม น้ำเชื่อมก็อยากเบิดละ เบิดซะก่อน พอมันยังได้หลายยำหลายอย่างเทื่ออยู่ ผงชูรส น้ำปลา มะนาว เครื่องเคียงสาวนอมจะเอาแช่ไว้เด้อพี่น้อง แช่ถังไว้ เพราะว่า อันนี้ก็สาลีเอาไว้ใน เอาแช่ถังไว้ เพราะว่าถ้าบ่แช่ถังไว้พัดแมงวันขี้พกขี้ฝุ่นเนี่ยพี่น้อง เฮาขายอยู่หน้าทางหั้นนะ แช่ถังไว้ ร้านเสริมสวยก็ต้องเปิดอยู่จ้า
จำศีลเข้าโบ้น้อย
ร้านเสริมสวยก็เปิดค่ะ เปิดอยู่ทุกวันทุกมื้อ อันนี้ก็มือซอย น้องบีม
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีนะลูก
สบายดีป้าลุงไว้
ป้าลุงคิดฮอดนี่นะ ป้าลุงคิดฮอดอ้าย
ยิ้มแน่
ยิ้มนะ
ยิ้มแน่ ยิ้มแน่ ยิ้มให้เพิ่นเบิ่งแน่ลูก
จริงๆ
กินข้าวอยู่พี่น้องเอ้ย
จริงๆ
ถูยาลูก ถูยา
ถูยา สาธุ
พ่อเลย ตะดิงดิง ตะดิงดิงดิง ตะดิงดิง
เบิ่งแม่เพิ่นยำ
ยิ้ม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 ลูก ยิ้ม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 หวาน
บ่มีคนจับกล้องให้พี่น้อง เพราะบ่อยากคักปานใดนะ ตัวเองถ่ายผู้เดียวเอง ก็บ่คักปานใดว่าตั้งกล้อง ตั้งขากล้องเนาะ ต้องมีผู้จับจั่งได้เห็นสาวนอมยำแน่ อันนี้ก็น้ำเชื่อมจ้ะพี่น้อง จะเห็นต้องเฮ็ดหยังพี่น้องเอ้ย แล้วสุภาพพิบขนาดมื้อนี้สาวนอม โอ้ ให้ลูกค้าเฮ็ดผมลูกค้าอีก ซื้อซีมาดู ให้ลูกค้าเบิ่ง เฮ็ดผมลูกค้าอีก สองคน
ก็จี้ไปแล้ว บอกเอาใส่เอาลักมันเฮ็ดตะเฮิงลงถุงนะบ่ลง
โอ้ บ่มีบัดนี้ตอมเอ้ย ไผมีอยู่บ่ตอม
บอกอย่าไปตื่นแก๊ส ตื่นแก๊ส มาเสียบที่ใส่ยากแท้
มาเอาแต่หอยแครงกับปลาหมึกได้บ่ล่ะ
ตามใจก็ได้
เออ เอาหอยแครงกับปลาหมึกก็พอเนาะ
ตอบเลย
ใส่เผ็ดพี่น้อง
ก็เลยได้
ใส่มะนาวจ้ะพี่น้อง ใส่มะนาวสดเลยจ้า บีบเลย
นี่เนาะ เพิ่นเห็นแล้วอ้าๆ อยู่เทิงโต๊ะพุ้น สบายดีพี่น้องเลยลูก สบายดีป้าลุงลูก สบายดีป้าลุง ไอ้บิ่มมาเบิ่งนี่แม่เฮ็ดกินขาย
เอาใกล้ๆ แน่ ยำหอยแครงเด้อจ้าพี่น้อง กับปลาหมึกเด้อจ้า สาวนอมหากะเพิ่งแกะ หากะเฮ็ดแล้ว หอยแครงสาวนอมกับผัดสะอาดขาวงามเด้อพี่น้อง ขาวขาว
เขาเห็นแล้วกันอยากเลยเบื่อเขาเบิ่งกลางคืน
เพื่อลูกค้าพิเศษจ้า
นี่ลูกค้าพี่น้อง
ลูกค้าก็อายกล้อง
เอาดีลูกเด้อ เอาอายเด้อ ดีเด้อ
ครับผม
ปลาหมึกกระตัดเลยจ้ะพี่น้อง นวดมันไปเฉยวะ
นวดไอ้น้องโลลานก็กินเลยจ้ะ
เออ มีแต่แนวเบิดตายแล้วตัวน้อง เบิดมือยำมื้อนี้กว่าสิเบิดแต่ขายดี คน เน้นปลาหมึกล้วนๆจ้ะพี่น้อง
เฮ้ย โดย เออ บ่ดื้อ
ใส่หมากสาลีด้วยจ้ะพี่น้อง
ออกเลยละไอ้ มันดีละออกเลย
คนจ้ะพ่อแม่พี่น้อง ว่าเยอะขนาดเลย 20,000 ยำหอยแครงกับปลาหมึก ลูกค้าคือผู้ชายด้วยจ้ามื้อนี้ <laughs> ลงยูทูบเบอร์เด้อ ติดตามช่องข่อยแหน่เด้อ สาวนอมพาแซ่บ เพิ่นมาเฮ็ดนำพี่น้อง จักสิจักยำ จักสิจักหยังพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหลายแนวมื้อนี้ สาวนอมหาเงินหลายทางขนาด หาเงินไปผูกแขนบ่าวแพนสาวนกมื้ออื่นเด้อจ้า ขึ้นเฮือนเพิ่น <laughs> หาเงินหลายทาง สีลูกค้าต้องการก็คือสีบรอนซ์เด้อพี่น้อง ได้ใจขนาดเลยบัดนี้ แต่เก่าผมเพิ่นสีนั่นแหละ สาวนอมยังสิลงให้เพิ่นเด้อค่ะ ลงให้ผู้นี้ซะก่อน เฮ็ดให้เพิ่นแล้วซะก่อน จะเอาผู้นั้นนำหลัง งามบ่พี่น้อง ใผต้องการสีนี้มาหาสาวนอมได้เด้อ เฮ็ดให้ รับรองได้ใจเลย สีเงาะผู้เฒ่า <laughs> นี่ก็เป็นคนที่สองเด้อจ้า ลูกค้า ลงสีบรอนซ์ ผู้นั้นก็เสร็จแล้วผู้นั้น <laughs> หล่อแล้วทางนะ <laughs> เข้าไปติดตามมาเด้อ ช่องสาวนอมพาแซ่บ นั่นนะจ้าพี่น้อง วันนี้ก็มีแต่ล้าง อันนี้ก็ของทะเลที่สาวนอมซื้อมาขายนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้อง มีกุ้งน้อยกุ้งใหญ่ หอยแครง แล้วก็หมึกสด แม่นไผก็มาอุดหนุนช่วยสาวนอมแหน่เด้อ น้องบีม ลูกค้ามาเฮ็ดผมนำ ฮ้านยำสาวนอมก็ฮ้านน้อยๆ พี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินหาเงินหาคำ วันนี้ก็ใช้เมี้ยนไว้ละพี่น้องเอ้ย กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ เลยจ้า โอ้ งามๆ ปูม้า กุ้งเล็กกุ้งใหญ่ หอยแครง หน่วยใหญ่ขนาดเลย ปลาหมึกก็ใหญ่ๆ เลยจ้า น้องบีม
น้องบีมสบายดีพี่น้องไหม สบายดีป้าลุงไว้
แม่แรกก็ย้อมสีผมเช้านี้ สนองบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้อง เมื่อยแฮง
สบายดีป้าลุงจ้า น้องบีมนะจ้า
บ๊ายบาย บายนะ บายนะ สำหรับคลิปนี้น้องบีมก็ขอลากันเด้อป้าลุงเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องแม่นอมพาแซบเด้อ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวนอมเด้อ ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี
สบายดี